กลับมาอยู่กับเสรีดราม่ากันต่อนะครับ อาจารย์ได้ตามข่าวคุณจักรจันทร์บ้างไหมครับ
พี่ไม่ตามเรื่องพวกนี้พี่อ่านแวบเดียวพี่ก็เลิกละไปดู
จริงๆอาจารย์อาจารย์ก็อย่างที่บอกแหละอาจารย์จะไม่ตามเรื่องนี้แต่จริงๆก็เล่าให้ฟังคร่าวๆจริงๆเขามีเรื่องกับผู้จัดการเขาใดๆนั่นแหละครับ
คือพี่เห็นอยู่อยู่ข่าวเนี่ยแล้วก็พี่ก็ผ่านไปเลย
จริงๆมันเรื่องมันจบแล้ว มันก็จบว่าผู้จัดการเขาสร้างลงสร้างเรื่อง แต่ประเด็นที่จะมาคุยกับอาจารย์เนี่ย ตอนที่มีเรื่องเนี่ย เขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อคุณนก ระหว่างที่มีเรื่องคุณนกเขาก็มีการโพสต์ข้อความ ซึ่งเป็นมันก็เป็นข้อความที่ทำให้เหมือนกับคนก็รู้สึกนะครับก็ต้องบอกคนรู้สึกว่าเหมือนคุณนกซึ่งเป็นเพื่อนสนิทคุณจักจั่นแทนที่จะอยู่ฝั่งเดียวกับเพื่อน ดันเหมือนส่งข้อความไปในโลกออนไลน์เหมือนกับแดกดันเพื่อน
ซึ่งตอนหลังก็เห็นจักจั่นเขาบอกเขาไม่เอาเรื่องแล้วนี่ใช่ไหม
คือจริงๆเนี่ย คุณนกออกมาขอโทษ
อ่า
อ่าจริงๆเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะเขาอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยเขาก็ออกมาคือเราไม่เล่าเรื่องแล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเพื่อนต้อง support เพื่อนแต่พอเขาลงข้อความแบบนี้เนี่ยวันนี้ขอขอแต่งงานคุณนกก็อยู่ในวัดเนี่ยคุณเคคุณนกก็รู้จัก
อ่า
คนมันก็เลยมีมีคำถามว่าอาจารย์สมมุติเราเป็นเพื่อนเพื่อนเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ในฐานะเพื่อนเราทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
คือถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เขาทำเราก็ช่วยเขา
ครับ
แต่ถ้าเราไม่เชื่อเราก็จะเฉย
ก็ไม่ควรมา take action ใด
อาสมมติว่าถ้าเกิดว่าก๊อฟโดนอะไร
ๆครับ
แล้วพี่เชื่อในสิ่งที่ก๊อฟทำ
ครับ
พี่ก็จะ take action ช่วยก๊อฟ
ครับ
แต่ปรากฏพี่รู้ว่าก๊อฟเลวจริงๆอย่างที่คนเขาว่า พี่จะไม่ซ้ำเติมก๊อฟ
อ่าก็ให้หยุด
พี่ก็จะไม่พูดเรื่องนี้เลย
ซึ่งจริงๆถ้าใครตามข่าวนี้เพื่อนเขาบางคนก็เป็นดาราใหญ่นะก็ไม่พูดเรื่องนี้เลยเงียบ
ใช่คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเพื่อนเราผิดอ่ะ เราไม่ควรซ้ำเติม
อืม
ถ้าเราจะพูดกันเราก็พูดส่วนตัวใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนเราถูกเราช่วย เพื่อนถูกเราช่วยเพื่อนผิดเราเงียบ
ก๊อฟเนี่ยไม่กล้าถามอาจารย์พออาจารย์บอกไม่ได้ตามอ่ะคือจริงๆคุณนกอุษณีเนี่ยเขาก็ทำตามที่เราบอกนะเราแนะนำเสมอว่าเมื่อไหร่ที่เราผิดจงออกมาขอโทษแล้วเขาทำถูกด้วยนะเขาผิดในโลกออนไลน์เขาก็ไลฟ์สดขอโทษในโลกออนไลน์ถูกทางหมดเลยแต่เมื่อขอโทษไปอาจารย์คนก็กลับรู้สึกว่า มันเหมือนมีความไม่จริงใจในการขอโทษ
คือหลายคนเนี่ยมักจะคอยติดตามคนขอโทษเสมอ
ครับ
เพื่อจะเช็คดูว่าคนขอโทษนั้นจริงใจและสำนึกหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่เราและสีหน้าเราน้ำเสียงเราถ้อยคำคำพูดของเรา ถ้าเขาไม่เชื่อถ้อยคำเราเขาไม่เชื่อสีหน้าเราเขาไม่เชื่อน้ำเสียงเราขอโทษไปก็เท่านั้น
อาจารย์ การที่เป็นเพื่อนกันน่ะพอโลกออนไลน์มันเข้ามามีส่วนร่วมมากๆหลายครั้งก็เห็นนะเวลาเพื่อนทะเลาะกันน่ะ ก็โพสต์ใส่กันไปกันมา อาจารย์ว่าเหมือนไปยุคเราไหมทำไมไม่โทรหากันน่ะจะมา
ก็พี่เนี่ยจำหนังเรื่องที่ก้าวจิรายุเล่นน่ะพี่ชอบชอบเรื่องนั้นน่ะ
ยังไงนะครับอาจารย์ลองเล่าเผื่อกับจะ
ก็เขามีแฟนใช่ไหมคะแล้วก็เสร็จแล้วแฟนเขาก็เล่นกีตาร์แต่แต่งตัวที่ไม่ไม่ควรจะไปให้คนอื่นเห็น
ครับ อ๋อ แล้วก้าวก็ไปโพสต์
ก้าวก็ไปโพสต์แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็เลยทะเลาะกันพอเขาทะเลาะกันอยู่หน้าหน้าหน้าวอลเนี่ยก็มีคนบอกว่ามึงจะทะเลาะกันให้คนอื่นเขารู้ได้เห็นทำไมแต่มึงไม่ทำไมไม่ไปบ้านเขาหรือไม่โทรคุยกันจะมาทะเลาะกันตรงนี้ทำไม
เนาะเพราะจริงๆความเป็นเพื่อนสนิทคุณผู้ชมโลกออนไลน์อ่ะต่อให้เราพูดกันแต่มันมีคนอื่นๆ
ก็นั่นไง
รอบตัวเต็มไปหมด
เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนั้นก็บอกทำไมไม่ไปที่บ้านผู้หญิงหรือทำไมไม่โทรคุยกันจะมาทะเลาะกันหน้าวอลทำไม
เพื่อนจะมีสามีเพื่อนจะแต่งงาน สมมุติสมมุตินะครับคุณผู้ชมไม่ได้เกี่ยวเขาแล้วนะก็จะพยายามนึกถึงเร็วเรารู้ว่าผู้ชายของเพื่อนไม่ดีสมมุติ เลเวลเราจะเตือนได้ประมาณไหนเขามีความรักความรักมันทำให้คนตาบอดในระดับหนึ่งสมมุติก็ก็ควรจะเตือนว่าหรือปล่อยไปเลยหรือยังไงอาจารย์
พูดประโยคเดียว รู้จักเขาดีแล้วเหรอ
อ่า
แค่นั้น และจะไม่พูดใส่ร้ายอะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าเกิดเขารักกันเราก็หมา เราก็หมา
มันมันมันดีใช่ไหมอาจารย์ที่เหมือนเราก็ไปรอวันที่เขาเสียใจแล้วเดี๋ยวเฮ้ยฉันก็เตือนแกแล้วนะ
ก็เราก็พูดแค่ว่ารู้จักเขาดีแล้วเหรอจบ
ดังนั้นอาจารย์จะบอกว่าต่อให้เป็นเพื่อนกันเมื่อความรักมันเข้ามา
อย่าได้ไปสาธยายความเลวของผู้ชายให้เขาฟัง
อ่า
เขาไม่ฟังเราหรอก
แสดงว่าความหวังดีของเพื่อนในเรื่องความรักมันก็แค่นี้เองเนาะอาจารย์ระดับที่ แค่นี้พอมากกว่านี้เขาไม่ดีเลยนะแกอย่างเงี้ย
บางที บางทีเขารอรถไฟจอดอยู่เข้าใจไหมคะแล้วเราไปนั่งอธิบายว่ารถไฟคันนี้ที่นั่งมันไม่ดีนะห้องน้ำมันสกปรกนะ
อ่า อ่า
เขาก็บอกก็หลายคันมันผ่านมามันจอดจะที่ไหนล่ะก็คันนี้มันจอดอยู่คันเดียวเนี่ยห้องน้ำเหม็นหน่อยก็ยังดีกว่าที่มันจอดรับ
ผ่านไปแล้วเออ อ่า บางคนคือข้อแม้เขาอาจจะน้อยลงในวัยที่เขา ดังนั้นเราในฐานะเพื่อน
ก็มีหนังเรื่องหนึ่ง Up in the Air พี่ชอบประโยคที่เขาพูดบอกว่า ผู้หญิงพอวัยเลยสี่สิบแล้วสะกดคำว่าสเปคไม่เป็น
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วใครก็ได้
ไม่มี ใครก็ได้ขอ
รถไฟคันไหนก็ได้ที่จอด
ใช่จอดก่อนฉันจะข้ามทุกอย่างไปเองเข้าใจเลยฉันข้ามทุกอย่างไปเองไม่ต้องปรับตัว
คันไหนที่มันจอดฉันขึ้น
เดี๋ยวปรับตัวเอง
พอฉันผ่านมาแล้วมันไม่จอดสักคันอืม
สักคันหนึ่ง เฮ้อ
ยันผู้หญิงวัยเลยสี่สิบต้องไม่มีสเปค
ก็จะจบเรื่องนี้ยังไงจริงๆเรื่องนี้นะครับอาจารย์ คนที่ผู้จัดการส่วนตัวนั้นเราเราไม่สนแล้วเขาก็สร้างเรื่องเขาเป็นคนผิดแต่ระดับความเป็นเพื่อนนะครับ เรามองว่า เราจะต้อง support เพื่อนในเรื่องต่างๆได้แค่ไหนของความเป็นเพื่อนก็รักเพื่อนมากนะอาจารย์ก็สามารถไปบอกว่าไม่ได้ได้ไม่ได้หรือทำได้แค่ไหนอะ
เราควรจะรู้จักนิสัยเพื่อนเรา
อ่ะถ้าเรารักเพื่อนเราเราจะรู้นิสัยเพื่อนเรา
ระดับใดที่เรียกว่าเสือกระดับใดที่เรียกว่าห่วง
อ่า ซึ่งแต่ละคนไม่เท่ากันด้วย
ไม่เท่าเราต้องรู้จักนิสัยเพื่อนเรา
เราต้องรู้อ่า
เพื่อนบางคนเนี่ยต้องการให้เราห่วงแต่เพื่อนบางคนอย่าเสือก
อ่า
ถ้าเพื่อนเราเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองไม่ชอบให้คนเสือกเราก็อย่าไปเสือก
ดังนั้นอย่างนี้คุณผู้ชม
อย่าเอาตัวเราเป็นที่ตั้งเอาตัวเขา
เมื่อเรามีเพื่อนเราต้องรู้จักเพื่อนของเราเราจะรู้ว่าแค่ไหนที่เราล้ำไปได้แล้วไม่ล้ำเกินไป ก็ว่าเรื่องนี้อย่างที่อาจารย์บอกมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวอาจารย์ถึงขั้นไม่ตามเลย มันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาจริงๆดังนั้นก็จบแล้วแหละ
จริง พี่ได้อ่านประโยคตรงที่บอกจักจั่นไม่เอาเรื่องแล้ว
ครับ
แค่นั้น
อาจารย์อ่านแค่นั้นจริงแต่โอ้โหมันคึกโครมมากเลยนะอ่ะมีข้อความมาเขาบอกว่า ถ้าเราเตือนมากๆอาจารย์เขาอาจจะนึกว่าเราอิจฉานะคะถึงแม้ว่าเราจะเตือนด้วยความหวังดี
ใช่ เออเขาจะนึกว่าเออเธอไม่มีแฟนฉันมีแล้วเธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะเออ
นี่ไง เอาอย่างนี้ รักเพื่อนนะไม่ผิดแต่อย่างที่อาจารย์บอกเรามีเพื่อนเราต้องรู้ว่าเพื่อนเราอ่ะเรารักเขาแล้วก็ล้ำเส้นเขาได้ขนาดไหนเนาะจะได้ไม่
ระดับใดคือห่วงระดับใดคือเสือก
เนาะ